สิกินข้าวต่อเลยพี่น้องบัดนี้เห็นมันกำลังตักนั่นตักนี่มาเห็นมัน นี่ล่ะเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่มึงเตี้ยเว้ย
แซ่บครับแซ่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 บ้
เอ ย
มันมีแต่เห็ดมันเห็ดฟางแต่เห็ดฟางอะโลกคัก
ต้มยำปลาหมึกโอ้โหสุดยอดเลย นี่คือฉากที่สองเพิ่นมึงหันเพิ่นต้มตอนนี้เฮ็ดเรียบร้อย คนน่ะลูกน้องเพิ่นก็ แง้วแง้วอยู่ข้างๆ กินข้าวนำกันนะพี่น้องบัดนี้ <laughs> เพิ่นจักกี้ลุย
มามามาครับเขาเลยหิวข้าวแห้ง
ลุยแล้วโอ้ย ลุยแล้วนี่อาหารฝรั่งพี่น้องอาหารฝรั่ง
ของนอกของนอก
ของนอกนี่น้ำ เดี๋ยวเอาช่วยพ่อแม่น้องเอาเบิ่งเลยนี่ เห็นบ่ไหมสูตร จักรีศรีนคร สูตร
ชิมมันก่อนชิมมันก่อน
โอ้ยแซ่บแล้วเนาะเอาแค่ได้กินมันก็แซ่บแล้ว โอ้ยข้าวเต็มถ้วยเนี่ย
กินเพื่อได้กินเพื่อได้นอกเดี๋ยว
เอา
ไปได้ไปได้
โอ้ ใครก็จะหมกม่วงอยู่
มื้อนี้ ถ้ากินข้าวเจ้านะมื้อนี้นะกินข้าวเจ้านะ
เบาอีเนาะเมื่อวานนี่ กินต้มหมกม่วงมื้อนี้กินข้าวเหนียวมันติดมือมื้อนี้กินข้าวเจ้า
บ่ลูกบ่บ่รอถ่ารอถ่า
มื้อนี้ช่วยพ่อแม่น้องมาเบิ่งเด้อเพราะว่า เป็นรถ เพิ่นไปได้ของดีมาจากต่างประเทศนี่ ผมมันประเทศไทยหรือประเทศใด เพิ่นไปตะกี้เพิ่นไปเอามาว่าเอาลองเบิ่งหัวหน้าว่า
ครับของแท้ของเราโอ้ยแซ่บรสชาติดี
เดี๋ยวมาลองตั้งกันเบิ่งให้พ่อแม่น้องเบิ่งโลโก้มัน
ของแท้ครับ
ของหวาน เป็นมันหวาน
บ่คืนคือของบ้านเฮา
เป็นของมันหวานเป็นของกินบำรุงเพิ่นว่า
ยากระสายเสร็จ
แล้วก็ซื้อน้ำ10 กว่าบาท20 บาท
20 บาท20 บาท
เคยกินข้าวเหนียวบางทีข้าวเจ้ามันก็เหี่ยแล้วพี่น้องเอ้ยพูดน่ะ
จานหน่อยเพิ่นว่าเอากะละมังห้องบ่
พอตักเขาใส่ปากว่าเหี่ยเลยทีนี้มันบ่คือข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวปั้นขึ้นเท่าใดมันก็ แน่นจริงๆเนาะ ปั้นใหญ่เท่าใดก็ได้ ข้าวเจ้ามันก็เหี่ยแหละเนาะ บ้านนี้บ่มีพัดลมบ่แต่แขกแต่หยังมา
โทษโทษโทษลืม
แต่แขกมาน่ะมันมีพัดลมติ
ขออภัยมันนี่สีสวัสดิ์จันทร์ดา
โอ้เย็นละมันเจอพัดลมเออ ครับพี่น้อง พอเจอของแสบมันห่อนยังไง
ลืมข้าว
นะ เย็นช่วยๆตัวแบบ
โอ้ย เดี๋ยวมันบ่เผ็ดฟาดพริกไป3 กำเลย พริกตลาดนี่บ่ไว้ใจ ถ้าพริกอยู่ให้เลยโอเคอยู่ เอาเลยเอาไปก่อนเอ้ยมาไหมเข้าลงมา ไปได้หรอ
พูดถึง
มีเสียงพูดเหรอ
โอ้แซ่บครับพี่น้อง
มีเห็ดฟางหรอกจุ่มๆเนี่ยของท่า จุ่มๆ
ต้มยำ ปลาหมึกสดๆพี่น้อง
นี่อะไรกุ้งกุ้งบ่มี
มีอาหารฝรั่ง สุดยอด
ไม่ได้เอาถุงปลามาเลย เอาเมื่อยังมาเลย
ตู้เย็นมันดีมันก็บ่ อัพแล้ว ปลาบางอย่างก็ถ้าตู้เย็นบ่ดีมันก็
เอ้ยดีมันขึ้นไหม เย็นนั่นน่ะซื้อบุกี้เดือนนี้ ตัวก็มาขวบตัวหมบอยู่น่ะ กิมเนี่ยซื้อมันนี่3-4 เดือนได้มั้งดูดิ
ยังแซ่ก็บ่ยังไม่เจอว่าเนี่ย ต้มมันบ่ดี
มันเลี้ยงเมื่อคืนเป็นยังไงบุ มันเลี้ยงของเย็นเมื่อคืน มันไม่ได้ขึ้นก็ขึ้นนะเพื่อนเรื่อย
คล้ายๆว่ามันตันเนาะ
ๆนี่มัน ไม่เป็นยากมันเล่นพอถึงมันเล่นเสียไหม
ตู้เย็นบ่ดีก็เอาใส่เลย ก็ซ้ำบ่ได้แซ่เนาะ ระวังข้างนอกดีกว่า
คือเพิ่งมานอกน้ำแข็งไอ้ใส่กะทิน่ะ3 มื้อเนี่ยบุมีเก็ดอยู่ ว่าเดี๋ยวเสียไว้เฮ็ดหยังเลยหรอก รู้สึกว่าบ่ได้อยู่
บ่ใครกิน เอา
กินแล้วมั้งเขา
บ่มัน
บ่ละ
หิวอะไรมันก็บ่อยากกินหอมผ้านะ มันถือว่า
กินนี่แหละกินกับพออยู่
ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งอยู่มันก็ เกรงใจ
หากินนะตามธรรมชาติเขา
แต่ว่าถือว่า เด็กน้อยใช้ได้บางคน
ไม่ได้จะเดี๋ยวคนทำดี
บางคนมันบ่จังซั่นแหล้วบางคนบ่ทันได้เอิ้นมันสัตว์อิ่มก่อนล่ะติ เขาเอิ้นคำหัวคำตาพ่อแม่ <laughs> ตัวนี้ใส่ได้
จะได้พ้นอยู่
บอกว่า กันบ่ดีรอบ่ สิมากินทีหลัง
เมื่อคืนผมมากินข้าวเดือตี มันหิวดีอยู่เด้อ พอลงมาเขาห้องน้ำมันก็เห็นก็แกล้งแกล้งอยู่ฮะก็ยังหากินเขากลับไป ไปละโอ้ยมันก็มากินข้าวผมก็มาข้าวกินเด้
นี่เด้อโอ้ยเด้อนี่
เขาตู้ไว้บ่อยกันกินข้าวแล้ว
เป็นน้ำเนาะ กินง่ายมันมาคือ
นี่พวกเขาอ่ะ
เอาแต่เขาหรอกแซ่บโพด ผมบ่ได้คือเขา เพราะอะไรจะมาหลายก็หลายเกิน
ไปกับมื้อนี้เราก็จะไปกินข้าวจานที่สองครับจานที่สองมื้อนี้
หลาย
ได้เพียงมาละ
เอามาหลายกว่านี้ก็หมดพี่น้อง
มีจะบอก
ก็มีเข้าใจอยู่ เห็นว่าคนกินหลายก็สิตักมาซ้ำกะละมัง บ่หัวพระทีนี่กินบ่ได้เด้นี่ เอามาเท่าใดก็ให้เอาหยังให้กินก็กิน
เอาม้วนม้วนม้วนอะไรม้วนเนี่ย
เอาแก้วให้กินก็กินเอาขวดให้กินก็กินอันนั้น เข้าใจ ยังว่า เขาตักอีหยังมาให้ก็บ่กินน่ะเอามาเต็มถ้วยเลยหมดเต็มถ้วยล่ะพี่น้อง
ครับ
มันหายแล้ว
โอ้ยจ่อยแห้ง
คือมาหายแล้ว มันข้อมันใหญ่ข้อมันสด
นี่กอดคือนอนอยู่อีกเดี๋ยวนี้คือ แล้วมันจะไม่รอด
เฮ็ดจังได๋ หา ใส่สมองไอ้ ออกเลขให้เป็นแล้วก็ปัญหาเพิ่นถือมันก็สิ โอนเงินให้ใส่ตัวฝันดีแน่บ่ล่ะ <laughs> ซุมื้อนี้
โอ้ยผมเป็นอาจารย์ไม่หวยเนาะ อาจารย์ถาดได้หรือ
คันดวงมันสิมามันก็มาโลดเนาะ
เงินหลักเงินหลวงนี่มันหากินได้ง่ายๆเด้อแต่คนน่ะคนบ่มีบุญวาสนาดีบ่ได้ง่าย
พี่คมใส่ก็บ่ได้หมดเงินหมดทองพี่น้อง
เนี่ย แต่ว่าโบราณเขายังว่าฟังผู้พาเสียซ่าเสียซ้ายเด้ฟังผู้เมียเสียพี่เสียน้องนะแม่นบ่
อืม อืม โอ้น้องนั่นคือจังได
อืม
ฟังความเมียก็เสียทั้งพี่ทั้งน้องเสีย
เสียน้องครับครับ
ลางเทื่อก็ ผลสุดท้ายก็จักพ่อแม่พุ่นแหล้ว
เดี๋ยวนะมาแต่มันจะขายนะครับ
อืม
ฟังผู้พาเสียซ่าเสียซ้ายนะ
อืมเพราะฉะนั้นก็ครอบครัวเจ้าของญาติพี่น้องเจ้าของก็ฮักแพงกันไว้ดีกว่าเนาะ
แม่น
ดีกว่าไปฮักคนอื่น บัดยามเป็นนั่นเป็นนี่มาอีกก็มีแต่ พี่น้องเจ้าของล่ะแล่นสวนเนาะแต่ทั้งพี่น้องคือเก่า
ถูกต้อง
มันสิผิดสิถูกก็ คือเก่า เข้ามาพี่น้อง โอ้ข้าวนี่มันแซ่บคือละว่าซั่น มันสิมะลิมันก็บ่มะลินี่มันโอ้มันแซ่บจัง
เอามานี่ละเพื่อใช้น้ำหน่อยไปมันเลยออกแข็ง
อ๋อ ผมยังออกรสชาติ แซ่บ
มันฟ้าบ่
เออ
ไม่ได้ฟ้า
โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ยจานที่สอง สงสัยแซ่บในเสือ ใส่เสือตัวนี้ยามไหนกินข้าวแซ่บบ่
เราถอดทิมเลยเหรอเนี่ย
หวา
อาทิตย์ลดทุนเนี่ย
บ่ถอดแล้วมันแซ่บปานนี้ <laughs> สอดถอดกระ
ปานนั้นจะลดทุนมาแล้ว
ถอดกระจ้อยแล้วไงเนาะ ทุกคนบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายมันย่ำ อยากลดน่ะมันคิดไว้มันย่ำเห็น
นี่ก็เขาจะบอกว่าแหละ
อาหารแซ่บๆน่ะกูเอ้ย เดี๋ยวญาติกันน่ะ
ไม่เกี่ยวนะ น้องอยู่ไฮโอโกนบ่ยังเย็น
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาไปต้มเดี๋ยวผมจะเอาไปล้างมัน
อืมมองล่ะ
กูแล้วค่าแก้หมดเลยเนาะ
อืม
บ่มีสิพูดเต็มเอเล่อยู่นั่นน่ะ
ข้างในมันน่ะ
หมดแล้วข้างนอกแป้งไอ้มันนั่นเนี่ยไอ้พวกฝุ่นมันไหม
พูดถึงมันอบรสบ่
แม่นนี่เนี่ยเขาจะเบิ่งที่นั่นน่ะเบิ่งได้หมดแล้วคันนั่นน่ะ
อื ม เวลานั้นมัน
มันบ่ต้องหาหม้องจอดข้างหลังบ้านแล้วบ่ได้ดอกเราจอดหน้าบ้านเบิ่งได้ดอกฝุ่นถ้า
คือกัดสี
คือเบิ่งว่าขี่มาไอ้ หน้ากากมันน่ะมันเหม็นส่ำใดอะถ้ามันถึงร่องมันถึงน้ำมึงแหม หมดละสิรถ
ปูเสือปูสาดนอนโกโก้
มันสิเย็นอยู่หั่น อยากแต่มดแดงนั่นล่ะ มดแดงบ่ว่า เก็บพริกมื้อแลงว่าเก็บพริกพร้อมพริกเบิดเลย
หาแต่น้ำ กินไปไว้น้ำสำคัญ
ติ๊กก็มีตัวเนี่ยซื้อน้ำแข็งออกไป
เออ
นี่ก็ยังว่าท่อน้ำรั่วรถเกียดไปเกียดท่อแตก บ่เห็นว่าหยังบ่ล่ะ นี่แม่นว่ามันขึ้นมันว่าท่อน้ำรั่ว
มอไซค์มันบ่ มันคันไหน
บ่แล้วท่อน้ำอยู่แม่ขึ้นสวนโพดโกโก้น่ะแม่นน้ำไปบ่ได้ท่อมันแตกรถเกียดมันไปเกียดทาง ถือท่อแตกอะไรมาจ้ะบ่เห็นบ่ได้อะ
น้ำไปบ่ฮอด เดี๋ยวมีหัว ส่งไปกลาง
บ่ฮู้ว่าจังได๋ล่ะรถเกรดเขาไปเกรดทาง แต่มันไปเกรดถึงท่อแตกเขาอยู่ซี่เห็นไหม ท่อแตกแล้วเอารถรางไปถมอัดเลยบาดทีเนี่ย
มันก็รั่วอยู่หั่น
มันรั่วอยู่ติเรา ทางฮอดที่สุดพุ้นแล้ว บัดนี้เจ้าลูกชายไปขึ้นน้ำ เพราะว่าน้ำบ่ไปว่าซั่นว่า มันสิไปได้น้ำมันรั่วเนาะ
แต่มันใส่ประปานี่มันเสียเงินคักแล้ว
ครับ เพิ่นแล้ว แตกนั่น ขี้ไผมันบ่เฮ็ดแตก เขาจะสิบ่ได้ให้เขตทางน่ะเด้ มันบ่เห็นว่าหยังบ่ได้ลูกก็ได้ แม่บอกแล้วเมื่อคืน
ใส่เบิ่งก็ฮู้ เวลาปั่นปึ๊บเขาก็ไปเบิ่ง
มันก็สิรั่วแฮงแต่มันจังเว้าน่ะว่าน้ำบ่ไปน่ะ ถ้าน้ำบ่ไปฮอดพุ้นน่ะแสดงว่าสิแตกแฮงอีหลี เพราะมันท่อเม่นเดียวกัน เดี๋ยวออกไปก็เห็นก็ฮู้ดอก กินบ่ หรือจะเอาอีก
ครับ เดี๋ยว เตรียมไปสวนโกโก้ นี่ก็งมไว้
ไปบ่ไปเอาอันนั้นมา ไอ้ต้มยำขาหมูก็ยังปวดอยู่เลยเมื่อคืน
เด็กน้อยมันก็บ่กิน แสดงเด็กน้อยก็บ่กินเนี่ย
กินอยู่แต่กินบ่หลายติ มันเกิดแช่ไว้ในขาหมูติ
ก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันมีแต่กระดูกเนาะ
กินยากนะ มันมีกระดูกละ
เอาไปให้บัก
เดี๋ยวมีหน่อยเดียวนึง
อย่าลืมแต่อาหารบักเปาเด้อ
เออ เทพให้มาขอดีมั้ง
เอาไปมันกินนะ โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วเนี่ยมื้อนี้
ลุงมันว่ามันได้อาหารอิหยังวะเนี่ยว่า อิหยังไอ้พวกหล่นไก่ไว้ ฉันว่าเขาเอาไก่ไว้ให้ ไว้ให้เราเปา
ปิดกล้องซะก่อน ถ่ายพ่อแม่น้องเฮาเบิ่ง กินข้าวกินน้ำก็ได้